ในวันที่พ่อและแม่ของเราแก่ชราลงทุกๆวัน อยากจะถามวัยรุ่นหนุ่มสาวและเยาวชนว่า วันนี้พ่อและแม่ของเรายังจะมีพละกำลังที่จะทำงานเลี้ยงดูพวกเราอีกนานสักเท่าไหร่ อยากจะถามกับเหล่าลูกทั้งหลาย ที่รับฟังอยู่ในช่วงนี้ อยากจะบอกว่าในวันที่เรามีความสุข เรามีความสุขอยู่กับใคร แต่ในวันที่เรามีความทุกข์ เรากลับนำความทุกข์ทุกสิ่งทุกอย่างกลับไปสู่คนที่อยู่ที่บ้านนั่นคือพ่อและแม่ของเรา แต่กลับกันในวันที่เรามีความสุขเราแฮปปี้เรากินเลี้ยงฉลองสังสรรค์กันอย่างมีความสุขเราอยู่กับเพื่อน นั่นคือคนที่เป็นแม่ ไม่ว่าวันนี้แม่พ่อท่านจะแก่ชรามากสักเท่าไหร่ ท่านก็ยังเป็นห่วงเราและยังที่จะทำงานเพื่อที่จะเลี้ยงดูแลเราโดยเฉพาะวัยรุ่นหนุ่มสาวเยาวชนที่อยู่ในวัยของการศึกษา พ่อและแม่ท่านยอมอดเพื่อให้เราอิ่ม ท่านยอมอดทนเพื่อให้เรามีเหมือนกับคนอื่น และได้เล่าเรียนสูงๆเหมือนกับคนอื่น วันนี้อยากจะฝากทุกๆคนทุกๆท่านว่า ความตายอยู่ที่ปลายจมูก วันนี้ ถ้าไม่หายใจเข้า หรือไม่หายใจออก เราก็ตาย พ่อและแม่ของเราก็เช่นเดียวกัน ท่านมีแต่วันที่จะนับถอยหลังลงโลง อยากจะฝากถึงวัยรุ่นหนุ่มสาวเยาวชนทุกคนทุกท่านว่า การกตัญญูรู้คุณการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ จงทำในวันที่ท่านยังมีความรู้สึก จงทำในวันที่ท่านยังสามารถรับรู้สิ่งต่างๆ ที่เราจะมอบให้กับท่านได้ อย่าทำในวันที่ท่านจากโลกใบนี้ไป อย่าทำในวันที่ท่านหมดลมหายใจ ฝากพวกเราว่าการทำการกตัญญูรู้คุณต่อพ่อแม่นั้น มันไม่สามารถที่จะรอได้ เพราะอยากจะฝากพวกเราว่าวันนี้ต่อให้เราประสบความสำเร็จมีเงินเป็น10 ล้าน เราซื้อลมหายใจเมื่อวานของพ่อและแม่กลับคืนมาไม่ได้ ต่อให้วันนี้เราประสบความสำเร็จมีเงินเป็นร้อยล้าน เราก็ซื้อร่างกายที่ร่วงโรยเหี่ยวเฉาเตรียมที่จะลงโลงของพ่อและแม่ของเรากลับคืนมาไม่ได้ ฉะนั้นจงทำในวันที่ท่านยังสามารถรับรู้ความรู้สึก ยังสามารถรับรู้ความรักความกตัญญูจากพวกเราได้ ทำความดีเพื่อความดีนี้ถูกต้องแม้ปิดทองหลังองค์พระอย่าหวั่นไหว ใครไม่รู้ใครไม่เห็น ช่างมันปะไร ขอแค่ใจเรารู้ว่าดีแค่นี้พอ